สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชาญชัยนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับ Dream Motor ก็เตรียมที่จะส่งมอบรถ หก ล้อบรรทุกติดเครนอีกหนึ่งคัน รถคันนี้เป็น Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ปีที่จดทะเบียนก็คือปี ห้าหก นะครับ แล้วก็ติดเครนยูนิครุ่น ยู แคน สามจุดเจ็ด ตัน สี่ ปอก สาม ชักขาสลับนะฮะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ กระบะต่อใหม่ทั้งลูกเลยนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ทั้ง หก เส้น ช่วงล่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นช่วงล่างจระบีลูกปืนล้อนะครับ ผ้าเบรกกระบอกเบรกสลักหูแหนบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นระบบ ของอาการขับเคลื่อนเนี่ยถูกเซตด้วยทีมงานของ Dream Motor ระบบคลัตช์เรายกเกียร์ลงมาแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยน ลูกปืนทุกสิ่งทุกอย่างจนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานของเหลวนะครับจะ <coughs> น้ำมันเกียร์เครื่องเฟืองท้ายกองเครื่องกองโซล่าน้ำมันไฮดรอลิกกองไฮดรอลิกเปลี่ยนเรียบร้อยทั้งหมดนะฮะรถคันนี้ปลายทางเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครเหมือนกันนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับสำหรับรถคันนี้ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆที่มอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับทีมงานของ Dream Motor เป็นผู้ดูแลรถที่ใช้ในกิจการของลูกค้านะครับก็เมื่อไปอยู่กับลูกค้าแล้วก็ขอให้นำพาธุรกิจของลูกค้าเจริญรุ่งเรืองและก็ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคลิปในการส่งมอบรถในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ